แต่ไม่ได้สอนหลักความเป็นจริงเลยเห็นไหมเนี่ยความบอบช้ำเนี่ยก็คือเหมือนคนแก่มีอายุฮะก็หนังเหี่ยวไปธรรมดาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนี่คือหลักความเป็นจริงนึกออกไหมเกิดขึ้นเดินสู่ความเสื่อมนึกออกไหมตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ตั้งอยู่เดินสู่ความเสื่อมแล้วนับถอยหลังแล้วเสื่อมเสร็จก็เดินสู่ความตายเห็นไหมเนี่ยคราบคาร์บอนมันครบเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ในรอบ10 ถึง 30 ปีไม่เห็นมีใครมานำเสนอแบบนี้เลยไม่เห็นมาสอนอย่างนี้เลยสอนแต่ตึงคมตึงคมบางคนก็ให้ดูตำหนิอย่างเดียวเนี่ยบ้าไปแล้วพระหล่อโบราณเป็นน้ำมันจะดูตำหนิได้ไงสอนแทนที่จะสอนให้นั่นดีสอนให้คนได้ความรู้กับสอนให้คนโง่ สอนให้คนโง่สอนแบบไม่เหมือนกับไม่ได้มีเขาเรียกสอนไม่ให้เป็นน่ะแล้วยิ่งองค์นี้ดูนะฮะเนี่ยพิมพ์ A เลยนะฮะเนี่ยเล่นกันเนี่ยเล่นหากันเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีทองคำผสมด้วยที่ผมพูดเสมอเลยว่าเนื้อพระเนี่ย จะเป็นเหลืองอมเขียวได้เนี่ยต้องมีทองคำเป็นองค์ประกอบผมพูดเสมอเลยทองคำเงินทองแดงเห็นไหมฮะตามหลักโลหะวิทยาเห็นไหมเนี่ยแล้วเห็นไหม พระผมเนี่ยกับพระที่ไล่กันอยู่ทุกวันเนี่ยเห็นไหมครับ100 กว่าปีเห็นไหมมันต้องเป็นสนิมเห็นไหมเป็นสนิมคราบไขมันต้องมีออกมาทางกายภาพเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมีกันไหมเคยมานำเสนอไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหน้าอกเนี่ย เป็นขุยเนี่ยคือทอง มีเนื้อทองผสมด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ยิ่งขาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยความบอบช้ำเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นเส้นเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะ 1 2 3อ่ะ เห็นไหมเนี่ยแล้วสนิมเห็นไหมสนิมแท้ๆเขาเห็นไหมเห็นสนิมแท้ๆไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยความซับซ้อนโลหะเห็นไหมฮะ ผมกลัวพูดแล้วมันจะสั่นไม่ใช่หรอกเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับความซับซ้อนโลหะจะเป็นอย่างนี้ทั้งองค์นะครับเป็นอย่างนี้ทั้งองค์เห็นไหมแล้วสนิมเขามีมิติเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับไม่ใช่สนิมแบบพระทำกันมาใหม่ๆจะไม่มีมิติฮะจะชั้นเดียวเลยแล้วพระเห็นไหมทั้งหมดทั้งองค์อ่ะเห็นไหม จะมีความบอบช้ำยุบย่นย่อแล้วมีความแห้งนึกออกไหม เห็นไหมฮะจะมีความแห้งแล้วความบอบช้ำทางโลหะทางกายภาพต้องมีเห็นไหมฮะเนี่ย เป็นขุยเป็นผงแล้วแต่มากน้อยยังไงต้องมีเหมือนกันหมดทุกองค์ฮะแล้วเป็นทั้งองค์เห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นคราบไขก็จะมีทั้งองค์เห็นไหมเนี่ยมีทั้งองค์ พระปัจจุบันไม่มีเลยฮะโชว์แต่ตึงแต่คมอย่างเดียวตึงคมอย่างเดียวมันก็สอนผิดทางแล้วเห็นไหมสอนให้คนไม่เป็นสอนให้คนโง่นึกออกไหม ไม่รู้มันรู้จริงหรือไม่จริงก็ยังงงๆอยู่มันสอน นะ สอนกันมาตึงคมตึงคมดูตำหนิอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้พวกนี้สอนแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะ เนี่ย สนิมแท้ๆเป็นอย่างนี้เห็นไหม สอนอย่างนี้ตึงคมตึงคมมันพระทำมาไงผมเชื่อว่าไม่งั้นคนปลอมพระอยู่ไม่ได้หรอกครับก็คนเขาไม่ได้ซื้อพวกคุณให้รู้ไว้นะเหมือนเดิมผมพูดเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นเชิงหลอกล่อนะฮะ เพราะพระอย่างนั้นไม่ใช่พระแท้ฮะ ตึงคมเนี่ยกล้าพิสูจน์ได้เลยเก่งจริงเอาพระที่ไล่ๆกันน่ะ มาแช่น้ำส้มสายชูแข่งกันได้เลยฮะจะได้รู้ว่าพระแท้พระปลอมมาพระแท้ยังไงโครงสร้างยังมีฮะไอ้พระอย่างนั้นไม่มีโครงสร้างฮะเป็นพระทำผิวมาไม่มีโครงสร้างนะ ฮะไม่มีโครงสร้างนะครับพระแท้ก็จะมีโครงสร้าง ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบอีกครั้งแล้วครับกับการศึกษาเรียนรู้พิมพ์ตำหนิเนื้อพระตามตำรานะครับเดี๋ยววันนี้อย่างที่บอกนะครับ ตำรานั้นสร้างมา40กว่าปีแต่หลวงพ่อเงินนั้นมีอายุการสร้างมา100กว่าปีนะฮะเพราะฉะนั้นยังมีพระนอกตำราแล้วก็ พระที่หลากหลายเนื้อนะฮะ หลากหลายเนื้อแล้วก็หลากหลายพิมพ์นะฮะที่นอกตำราที่ยังไม่เห็นในตำรานะครับเดี๋ยวเราพยายามจะเอามาลงให้นะฮะ เอาพยายามเอามาลงให้ดูนะฮะ ความเก่าใหม่นั้นดูที่หลักของโลหะวิทยาอย่างเดียวนะฮะความเก่าใหม่นะครับ นะฮะเป็นตัวพิสูจน์ได้นะฮะว่าเก่าจริงไหมแท้จริงไหมฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมอันนี้ เป็นการยืนยันอย่างหนึ่งนะฮะ ที่บอกไงว่าผิวพระจะไม่ใช่แค่เหลืองอมเขียวอย่างเดียวนะฮะเห็นไหมครับเพราะว่าหลวงพ่อเงินเนี้ย หลวงพ่อเงินนั้นเป็นโลหะผสมนะฮะเพราะฉะนั้น โลหะผสมสมัยโบราณนะจะไม่ได้มีการชั่งตวงอะไรมากมายนะฮะใช้การกะคร่าวๆเอานะฮะเพราะฉะนั้น จะมาวัดมาชั่งเหมือนปัจจุบันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับจะมาวัดว่าน้ำหนักเท่านี้กว้างคูณยาวเท่านี้เท่านี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยว ตอนท้ายผมจะให้ดูไอ้เรื่องของพระปัจจุบันด้วยนะในพิมพ์ปัจจุบันนะฮะพิมพ์นิยมปัจจุบันว่าลักษณะที่บรรดากลุ่มค้าขายพระเล่นกันกับ เนื้อจริงๆนะฮะแตกต่างกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ แต่อันนี้ให้ดูไปก่อนเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตดูไหมว่าลักษณะของหน้าพระแต่ละองค์เห็นไหมจะไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันเลยฮะเพราะถ้าพระเหมือนกันเนี่ย ถือว่าปลอมได้เลยฮะลักษณะพระเป็นงาน handmade นะฮะเพราะฉะนั้น จะสร้างมาทีละองค์นะฮะจะไม่เหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นของการ ทามูลงัวด้วยก็มีส่วนนะฮะจะทำให้การทามูลงัวนั้นหนาเนี่ยพิมพ์พระก็จะไม่ค่อยชัดนึกออกไหมถ้าทามูลงัวบางปุ๊บเนี่ยบางครั้ง พิมพ์ก็จะชัดหรือการกดเหมือนกันกดก็มีส่วนอีกเหมือนกันนะฮะกดลึกกดแน่นพิมพ์ก็จะชัด กดจางๆบางๆน้ำหนักไม่เท่าเดิมนะฮะก็พิมพ์ไม่ค่อยชัดนะฮะทามูลงัวหนา ก็พิมพ์ก็ไม่ค่อยชัดอีกเหมือนกันแต่ถ้าทามูลงัวบางมากๆบางครั้งก็พิมพ์ก็แตกอีกเหมือนกันนะฮะแต่นี่ให้ดูคร่าวๆเห็นไหมครับเห็นไหมผมจะบอกว่า ยังมีนอกเหนือหลากหลายพิมพ์ฮะสำคัญคือดูโลหะอย่างเดียวฮะดูโลหะให้ได้นะครับเห็นไหมนี่พิมพ์ขี้ตานะครับเห็นไหมครับแล้วไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมตำหนิที่บอกว่าตาขวานี่ตาซ้ายก็มีเห็นไหมตาโทษนะฮะตาซ้ายบอกมีตรงจุดนี้ตาขวาไม่มีเห็นไหมเนี่ยแต่เอาจริงๆแล้วมีหมดเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยครับมีหมดตาขวาก็มีเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยก็มีเห็นไหมเนี่ย บางคนยังมาเล่น ยุค 2604 2604 ยังมาเล่นชี้ตำหนิอยู่เลยฮะยุคนี้ยังมาเล่นมีคนเล่นชี้ตำหนิอยู่เลยพระหล่อโบราณที่บอกมันขึ้นรูปด้วยน้ำและเป็นงาน handmade นะฮะเพราะฉะนั้น มันไม่มีทางหรอกครับที่จะเหมือนกันนะฮะจะเหมือนกันมาชี้ตำหนิได้เหมือนกันนะฮะนอกจากพระฉีดนะฮะพระฉีดแล้วก็สั่งทำนะฮะอย่างที่ค้าขายกันนะฮะพระสั่งทำอะยังไงก็เหมือนกันได้ครับนะฮะพระสั่งทำนะฮะที่เหมือนกันคือพระสั่งทำนะฮะบล็อกตำหนิแล้วนะฮะก็คือเป็นพระฉีดนะฮะพระฉีดไม่ใช่พระหล่อโบราณ นะครับไม่ได้มีการมาเทหล่อโลหะนะฮะ แล้วพระหล่อปัจจุบันพระหล่อโบราณสังเกตดูไหมเพื่อนๆสังเกตดูไหมผิวเนี่ยเห็นไหมผิวนี่น่ะยุบไปปลายนะเห็นไหมเนี่ยจะมีความยุบย่นย่อเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมความบอบช้ำโลหะจะเยอะมากเห็นไหมฮะความซับซ้อนโลหะจะเยอะเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เนื้อทองแก่ทองแดงเห็นไหมเนี่ยเป็นโลหะผสมเห็นไหม เหมือนไหมฮะเหมือนที่พูดกันไหม ลองดูสิฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมจะไม่ได้เหลืองอมเขียวอย่างเดียวนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมจะไม่เหลืองอมเขียวอย่างเดียวอันนี้หนักไปทางทองแดงเห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับจะหลากหลายเนื้อเลยไหมคนละเนื้อเลยเนี่ยเห็นไหมถ้าเหลืองอมเขียวอย่างเดียวก็จบเลยไหมเก๊เลยเห็นไหมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นมีหลากหลายเนื้อฮะเหลืองอมเขียวก็มีแต่บางคนยังไม่รู้เลยว่าเหลืองอมเขียวเนี่ยคนขายพระยังไม่รู้เลยว่าเหลืองอมเขียวต้องมีทองคำเป็นองค์ประกอบด้วยนะฮะจะเป็นเหลืองทองเขียวเหลืองอมเขียวนะฮะแต่เป็นทองคำ 14K เนี่ยมันต้องมีทองแดง เงินแล้วก็ทองคำนะฮะมีทองคำเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ ถ้ามาบอกว่าถ้ามีทองคำเป็นเก๊เหมือนเคยพูดกันมาก็ไม่ใช่อีกนะฮะเพราะว่า จะเป็น เหลืองอมเขียวได้ขาดทองคำไม่ได้นะฮะขาดทองคำไม่ได้เดี๋ยวจะให้ดู พิมพ์นิยมพิมพ์ A เลยฮะที่บรรดาเซียนเล่นกันนะฮะเดี๋ยวจะเป็นตัวยืนยันเลยว่ามีทองคำอยู่จริงๆนะฮะอันนี้ตามตำราเป๊ะเลยนะฮะตามหลักโลหะวิทยาเป๊ะเลยฮะ ต้องมีทองคำเป็นองค์ประกอบเห็นไหมฮะเนี่ยไม่เหมือนกับสักองค์นะฮะแล้วคุณจะไปชี้ตำหนิให้เหมือนกันได้ไงฮะเห็นไหมครับที่บางคนบอกว่า ถ้ามีอย่างนี้ผมเช่าเลยฮะรับเช่าเลยครับ8 ถึง 10 ล้านผมรับเช่าเลยฮะก็พระคุณสั่งทำอ่ะมันก็เหมือนกันสิครับแต่พระหล่อโบราณสังเกตดูไหมเนี่ยผมมาให้เพื่อนๆดูเห็นไหมมันไม่เหมือนกันสักองค์เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นไหม เนี่ยไม่เหมือนกันสักองค์เห็นไหมครับเห็นหรือยังเป็นตัวยืนยันได้เลยฮะเห็นไหมมันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเนื้อโลหะต่างๆไม่เหมือนกันนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยให้ดูคร่าวๆเลยแต่โลหะมันถึงไงเห็นไหมฮะโลหะมันถึงเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมจมูกแหลมเจี๊ยบเลยเห็นไหมเนี่ยนี่คือความธรรมชาติของหล่อโบราณเห็นไหมเนี่ยความเป็นธรรมชาติแต่เห็นไหมความเก่าโลหะเขาถึงไงฮะเห็นไหม เนี่ยจะความซับซ้อนโลหะนะเชิงโลหะวิทยาเขาได้เห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยความซับซ้อนเชิงโลหะวิทยาแล้วเห็นไหมมีคราบไข่ด้วยเห็นไหมเนี่ย มีไข่ด้วยเห็นไหมเห็นไหมครับ อย่างพระองค์นี้ในตำราเห็นไหมเนี่ยโลหะเขาถึงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับแล้วเขามีไข่ด้วยเห็นไหมครับแล้วมีไหมเขามีตึงไหมมีตึงมีคมไหมฮะเนี่ยมีตึงมีคมไหมถามหน่อยเนี่ยมีตึงมีคมไหมมีไหมครับเนี่ยมีตึงมีคมไหมเนี่ยเห็นไหมซอกรักแร้มีไหมต้องมาตึงมาคมเนี่ยมีไหมเห็นไหมแต่โลหะเขาได้แล้วคุณดูพระที่เล่นปัจจุบันเนี่ยเห็นไหม ตึงคมตึงคมอย่างเดียวเห็นไหมตึงคมตึงคมอย่างเดียวเลย ก็พระฉีดมันก็ตึงก็คมสิฮะเข้าใจไหมฮะเห็นไหมเนี่ยพระหล่อโบราณแท้ๆไม่มีฮะพระหล่อโบราณแท้ๆไม่มีเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย พิมพ์นิยมก็เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยคมไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับคมไหมเนี่ยคมไหมครับอย่างนี้คมไหม โลหะเขาได้โลหะเขาถึงไม่มีหรอกครับมาตึงคมตึงคมพระผ่านหุ่นเทียนฮะ นะครับแล้วสอนตึงคมตึงคมพระอายุร้อยกว่าปีมันจะมาตึงคมอย่างเดียวได้ยังไงฮะเข้าใจไหมครับอายุร้อยกว่าปีแล้วมันจะมาตึงคมได้ยังไงฮะ ฮะถูกไหมครับมันเสื่อมมันต้องมีความเสื่อมฮะพอเทลงเบ้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเริ่มแล้วเดินสู่ความเสื่อมแล้วเข้าใจไหมฮะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมจะพระเนี่ยตามตำราเลยเนี่ยตำราแต่เป็นของแท้นะเห็นไหมจะต่างกับที่บรรดาเอามาไล่ขายกันเลยไหมเนี่ย เห็นไหมครับจะต่างกันเลยเนี่ยมีคราบไขมีคราบมูลงัวปนกับคราบไขไหมเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมเนี่ยขึ้นมาเนี่ยคราบไขปนกันเลยบางครั้งก็สนิมหยกก็มีสนิมเขียวสนิมหยกมีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย คราบขี้เบ้าเห็นไหมคราบขี้เบ้าก็ติดมาคราบคาร์บอนน่ะ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับดูได้เลยแต่ละองค์เขาจะมีความเก่าธรรมชาติมีไหมฮะตึงคมตึงคมมีไหมฮะต้องถามนิดนึงมีไหมฮะตึงคมเนี่ยมีไหม เห็นไหมครับ พอดีมันจับไม่ถนัดนะฮะก็เลยต้องจับมือถืออย่างนี้เอาไม่งั้นมันไม่ถนัดเห็นไหมครับเนี่ย พิมพ์นิยม ชอบเล่นกันเห็นไหมครับเนี่ย แต่โลหะเขาได้ไงฮะเห็นไหมตึงคมไหมเนี่ยซอกจีวรเห็นไหมเห็นไหมครับคมไหม ปกติมากนึกออกไหมไม่ใช่มันเน้นตึงคมตึงคมพระฉีดไงฮะ พระฉีดแล้วเอาคล้ายๆไอ้นั่นน่ะถ้าใครรู้จักที่เย็บกระสอบอ่ะเขาที่เย็บกระสอบแต่งฝนเอาฮะฝนหลังจากมาแทงเอาฮะแทงร่องพอสร้างหุ่นเทียนเสร็จเขาเรียกหล่อเสร็จแล้วนะฮะมาแต่งหุ่นอีกทีนะฮะ แต่งหุ่นเสร็จปุ๊บก็คือเอาคล้ายๆเขาเรียกแฉลงอ่ะแฉลงเล็กๆอ่ะคล้ายๆเข็มเย็บผ้าฮะเย็บกระสอบข้าวสารน่ะเคยเห็นไหมเย็บกระสอบข้าวสาร ต่างจังหวัดนะฮะกระสอบข้าวสารน่ะใหญ่ๆอ่ะเขาเย็บเขาฝนนะฮะฝนแล้วเย็บเนี่ยด้านหลังอะแทงตามซอกเนี่ยซอกจีวรเนี่ยแต่งตามซอกอย่างเงี้ยให้มันคมเนี่ยตามซอกรักแร้เนี่ยให้มันคมนี่ออกไหมฮะแต่งเป็นพระแต่งแล้วก็ทำผิวที่หลังเข้าใจไหมฮะมาทำผิวที่หลังมาทำผิวทำเกล็ดกระดี่หรือว่าความซับซ้อนโลหะมาทำที่หลังเอานะฮะแต่ก็ทำก็ไม่เหมือนนะฮะทำยังไงก็ไม่เหมือนฮะทำสนิมก็ไม่เหมือนนึกออกไหมถ้าคนดูระหว่างเก่าธรรมชาติกับพระทำยังไงก็ไม่เหมือนเห็นไหมเนี่ยไม่คมหรอกครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมตอนนี้พอบรรดากลุ่มค้าขายพระบอกต้องตึงต้องคมก็พยายามจะทำกันให้เหมือนที่เขาพูดกันให้ตึงให้คมแต่มันสอนผิดวิธีฮะแค่สอนตึงคมนี่มันก็ผิดหลักแล้วครับเพราะอะไรเพราะว่า หลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเดินอะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันเดินสู่ความเสื่อมพระไปร้อยๆปีอ่ะยังไงมันก็มีความเสื่อมฮะคุณดูสนิมที่บ้านคุณได้เลยยังเป็นสนิมเลยฮะอายุแค่50ปีหรือ30ปีก็เป็นสนิมแล้วฮะมันเดินสู่ความเสื่อมแล้วฮะเห็นไหมสังกะสียังเป็นสนิมเลยฮะเดินสู่ความเสื่อมแล้วฮะและนี่เป็นโลหะมันจะไม่เป็นสนิมได้ยังไงฮะมันต้องมีความเสื่อมมีความบอบช้ำของเชิงกายภาพต้องมีฮะมีความเสื่อมเป็นสนิมฮะนะครับเข้าใจไหมฮะ ครับต่อนะครับแต่นี้เรามาดูกันว่าพระที่ปัจจุบันที่เล่นๆกันนะฮะที่เล่นกันอยู่ปัจจุบันนี้นะฮะลองดูนะฮะเห็นไหมเนี่ยนี่ครับจะเป็นอย่างเงี้ยตึงคมนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยจะตึงเน้นตึงคมอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยตึงคมเห็นไหมครับแต่ ความบอบช้ำโลหะความแห้งของโลหะเห็นไหมฮะไม่มีนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยคือพระที่บรรดาเล่นกันอยู่ฮะทุกวันนี้ค้าขายกันเนี่ยฮะคือพระอายุ100 กว่าปีเป็นไปได้ไหมฮะที่ผิวมันจะตึงและคมอย่างเดียวฮะ100 กว่าปีนะฮะ เหมือนคนแก่100 กว่าปีเขาจะตึงและคมไหมฮะเขาจะตึงแล้วไม่เหี่ยวเลยฮะคนแก่เนี่ยเอาง่ายๆฮะคนแก่จะไม่เหี่ยวเลยเหรอครับ อายุ100 กว่าปีฮะ นึกออกไหมแล้วโลหะเนี่ย100 กว่าปีมันจะไม่เป็นสนิมเลยเหรอครับฮะเนี่ยมันจะมาตึงคมอย่างเดียวเลยครับเนี่ยลักษณะของพระฉีดฮะเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยพระทำผิวมาเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยพระทำผิว เห็นไหมครับใช้พระทำเคมีไงแต่โลหะมันยังไม่ได้เห็นไหมความซับซ้อนโลหะไม่มีเห็นไหมฮะ ความซับซ้อนความแห้งด้านของโลหะไม่มีเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้พิมพ์สวยหมดเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยพระ100 กว่าปีเห็นไหมฮะ เนี่ย ความเป็นสนิมไม่มีเห็นไหมครับ100 กว่าปีเห็นไหมครับนี่คือพระปลอมทั้งหมดนะฮะเนี่ยพระปลอมทั้งหมดเห็นไหมครับอันนี้น้องส่งมาให้เป็นวิทยาทานนะฮะในการดูนะฮะเป็นวิทยาทานให้ FC ได้เปรียบเทียบเดี๋ยวดูของจริงที่หลังนะฮะเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ A วันนี้จะได้เห็นกันนะฮะ ที่บรรดาเขาเล่นกันนะฮะเป็นพิมพ์ที่ชอบเล่นกันเห็นไหมฮะเนี่ย ทาขี้เบ้าที่หลังเห็นไหมฮะส่วนมากเวลาเขาจะให้คมเนี่ยฮะเขาจะแต่งก่อนแล้วมาทำที่หลังโทษนะฮะเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวมีไหมเดี๋ยวจะดูนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู ฮะ เวลาคมซอกรักแร้อย่างเงี้ยเน้นให้คมเนี่ยนี่เผาทำผิวไฟที่หลังอย่างเงี้ยแต่งจีบอย่างเงี้ยเนี่ยเขาจะใช้คล้ายที่บอกอะคล้ายๆเป็นเข็มคล้ายๆเข็มเย็บผ้าเซาะแทงก่อนหลังจากหล่อมาได้เสร็จเป็นเขารีบแต่งแทงแทงแทงพอแทงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะค่อยมาแต่งผิวที่หลังฮะ แต่งพวกคาร์บอนนะฮะแต่งคาร์บอนที่หลังนะฮะคาร์บอนหรือว่าคาบไขหรือว่าเอา ครีม ขี้ผึ้งมาใส่ที่หลังนะฮะแต่ส่วนมากเลยจะเอาคาบคาร์บอนเอาครีมเท่าที่เขาเรียกเป็นครีมคาร์บอนครีมคาร์บอนทาเสร็จแล้วก็ไปเล่นไฟทีเผาไฟเร่งไฟแรงบ้างเบาบ้างสลับไปสลับมาเงี้ยเพื่อให้เกิดผิวไฟแล้วก็เพื่อจะลบรอยที่เขาเอาเขาแต่งฮะที่ลบรอยเหล็กที่เขาเอาเหล็กจิ้มอะฮะโทษนะครับ ลบรอยเหล็กที่เอาเหล็กจิ้มเนี่ยตรงซอกรักแร้เนี่ยโทษนะฮะเนี่ยตามซอกรักแร้เนี่ยตามนี้ฮะที่เขาเหล็กจิ้มฮะเนี่ยเหล็กจิ้มแทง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 แต่งอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนกันเนี่ยเพื่อให้คมฮะเนี่ย เอาเหล็กแทงฮะเนี่ยเพื่อเป็นลอนๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นชายจีวรลึกๆคมๆเงี้ยส่วนมากจะใช้เหล็กแทง นึกออกไหมฮะใช้เหล็กแทงเอานะฮะพอแทงเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับบางองค์จะเห็นชัดเลย นะฮะเห็นชัดเลย ส่วนมากพระหล่อจะไม่ค่อยคมแบบนี้นะฮะส่วนมากเลยฮะเนี่ยส่วนมากจะแทงใช้แทงเอาเนี่ยยิ่งด้านหลังนี่เห็นชัดเห็นไหมฮะ แทงเสร็จแล้วถึงค่อยเอาครีมคาร์บอนทาเสร็จแล้วไปเร่งไฟฮะเพื่อจะกบรอยที่แต่งเนี่ยฮะกบรอยที่จะแต่งเนี่ยเรารู้อยู่นะเชิงช่างอย่างเงี้ยเรารู้อยู่ว่าเป็นของใครนะเห็นไหมเนี่ยพระฉีดเห็นไหมเนี่ยถึงคมมากเห็นไหมครับเนี่ยไม่มีสายชนวนเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ย พระฉีด เห็นไหมฮะ เนี่ยพยายามแทงรอยตะไบเห็นไหมครับ เนี่ย พระฉีด เนี่ยแต่งผิวไฟทีแต่งถือว่าแต่งได้ดีนะฮะ ถือว่าแต่งได้ดี ถือว่าแต่งได้ดีฮะเนี่ยแทงร่องนะฮะแทงร่องแล้วก็ทา ครีม ทาทีมครีมคาร์บอนนะฮะทาคาร์บอนเสร็จปุ๊บก็ไปเร่งไฟ เดี๋ยวเบาเดี๋ยวแรงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบามันก็จะขึ้นเป็นเขาเรียกผิวไฟฮะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแต่งซะสวยโค้งเชฟเลยไหมฮะ เนี่ยพระฉีดนะฮะลักษณะนี้พระฉีด เนี่ยพระแต่งฝีมือนะทำเอาแล้วมาติดก้านชนวนที่หลังที่หลังเอานะฮะเหมือนมาติดที่หลังนะ มาติดที่หลัง เนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีจริงๆมันเหมือนกับแทบจะไม่มีเลยฮะเนี่ยเหมือนจะไม่มีด้วยซ้ำเห็นไหมก้านชนวนตรงเนี้ย ไม่มีฮะเนี่ยดูแล้วไม่มีนะแต่ บางที่เขาจะมาติดที่หลังนะแล้วก็ทำเหมือนกับว่า มีสายชนวนเหมือนกับให้เป็นคล้ายๆหล่อโบราณแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หล่อโบราณนะครับก็คือชาพระฉีดเนี่ยแต่มาติด สายชนวนที่หลังนะฮะลักษณะแบบพระฉีดนะทำให้เหมือนหล่อโบราณแต่มาฉีดมาติดที่หลังนะฮะเนี่ยมันไม่งั้นไม่คมตึงขนาดนี้เห็นไหมเนี่ยตึงเป็นลอนเลยคมสวยมากเห็นไหมเนี่ยเนี่ยลักษณะพระฉีดใช่ไหมอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็แทงตะไบที่หลังแล้วก็แต่ง ครีม ทำเนื้อที่หลังครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ยพระฉีดทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ความยับย่นย่อความแห้งหดรัดตัวไม่มีเห็นไหมเนี่ยยังตึงเป๊ะอยู่เลยเห็นไหมครับแล้วก็ ความบอบช้ำทางกายภาพความซับซ้อนเชิงโลหะวิทยาไม่มีเห็นไหมเนี่ยความซับซ้อนไม่มีเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับแล้วอันนี้ไม่มีทองคำเลยไหมแต่ละองค์ทองคำไม่มีเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยพระฉีดเต็มๆเลยเห็นไหมเนี่ยก้นไม่มีเห็นไหมแล้วสังเกตดูไหมเพื่อนสังเกตดูไหม พระเนี่ย อายุ100 กว่าปีอ่ะเคยมีใครมันแนะนำมั้งไหมเป็นไขเป็นสนิมมีไหมฮะมีไหมขนาดสังกะสีที่บ้านยังเป็นสนิมเลยนึกออกไหมฮะที่บ้านจะเป็นสนิมเลย เนี่ยที่บ้านจะเป็นสนิมเลยมันต้องมีความบอบช้ำเข้าใจไหมฮะเนี่ยความบอบช้ำนี่ดูองค์แท้เห็นไหมฮะ เนี่ยสนิมอย่างเงี้ยมันต้องมีนึกออกไหมฮะถ้าคุณเคยเห็นไหมเนี่ยพระลองดูเซตบรรดาพระที่เอามาไลฟ์ขายกันเห็นไหมมีไหมฮะสนิมแบบเนี้ยมีไหมความยับย่นย่ออย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูทีละองค์นะฮะ มีไหมที่ไลฟ์กันอยู่ทุกวันนี้มีไหมฮะเคยเห็นไหม เคยไหมพระอย่างเงี้ยเขามาโชว์บ้างไหม เห็นไหมฮะ พระ100 กว่าปีมีแต่ความตึงความคมฮะเห็นไหมเนี่ยเป็นผดเป็นเม็ดอย่างเงี้ยมีไหมฮะเนี่ยแล้วเป็นผดเป็นเม็ดนี่เป็นทุกจุดนะยันซอกปลายคางเลยนะฮะไม่ใช่พระทำนะฮะพระทำส่วนมากจุดอับๆจะทำไม่ได้เห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ยผิวฟงผิวไฟเห็นไหมครับ เห็นไหม เดี๋ยวจะกลัวจะสั่นไม่ใช่นะฮะเห็นไหมคราบไขมีหมดฮะคราบไขปนกับคาร์บอนไปเลยเห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ย แล้วผิวเห็นไหม เนี่ยความซับซ้อนโลหะจะมีให้เห็นเลยไหมเนี่ยดูพระเห็นไหมแล้วพระของบรรดาที่ค้าขายกันทุกวันนี้มีไหมอย่างเงี้ย สังเกตดูไหมไม่มีเลย นะฮะความบอบช้ำเชิงโลหะไม่มีเลยมีแต่ผิวไฟคมและตึงนะฮะคมและตึง คมและตึงเจอหัวน้ำส้มสายชูไปหายหมดนะฮะตึงไอความตึงแล้วก็ไอเขียวอมเหลืองของบรรดาที่ขายอยู่เนี่ยฮะเจอน้ำส้มสายชูหายหมดนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะหายหมดความเขียวความอะไรเนี่ยพระแท้ไม่กลัวน้ำส้มสายชูนะฮะแต่พระทำผิวมานี่จะกลัวฮะหายหมดฮะ นึกออกไหมฮะเนี่ย เห็นไหมครับแล้วความซับซ้อนโลหะเนี่ยเขาจะมีเห็นไหมฮะยิ่ง เขาเรียกยิ่งลึกมากเท่าไหร่ยุคต้นเนี่ยอันนี้มันยุคปลายฮะยิ่งถ้ายุคต้นเนี่ยจะเห็นชัดความซับซ้อนโลหะนะฮะจะเห็นชัดมากเลยเขาจะคล้ายรากผักชีฮะคล้ายรากผักชี จะ ไม่เรียบนะจะไปคนละทางเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเขาต้องมีอย่างเงี้ยฮะเนี่ยนี่คือยุคปลายนะพอดีเอาไม่เห็นนะไปเป็นว่ายุคปลายอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมเพื่อนๆเคยเห็นไหมว่า บรรดาที่มาแนะนำกันขายพระกันอะ โลหะมันจะเป็นไปได้ไหมไม่มีโลหะความบอบช้ำทางโลหะไม่มีเลยอะมาตึงมาคมอย่างเดียวเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ผมถามหน่อย เหมือนคนเราอะเกิดมามันจะไม่แก่เลยเหรอฮะมันจะ ตึงเต่งตึงตลอดเวลาเลยครับมันจะไม่เดินถูกความเหี่ยวเลยนะฮะมันสอนก็ผิดธรรมชาติแล้วครับมันสอนไม่ได้ดูหลักความเป็นจริงเลยฮะสอนเพื่อขายอย่างเดียวฮะ นะสอนเพื่อขายอย่างเดียวแต่ไม่ได้สอนหลักความเป็นจริงเลยเห็นไหมเนี่ยความบอบช้ำเนี่ยก็คือเหมือนคนแก่มีอายุฮะก็หนังเหี่ยวไปธรรมดาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนี่คือหลักความเป็นจริงนึกออกไหมเกิดขึ้นเดินสู่ความเสื่อมนึกออกไหมตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ตั้งอยู่เดินสู่ความเสื่อมแล้วนับถอยหลังแล้วเสื่อมเสร็จก็เดินสู่ความตายเห็นไหมเนี่ยคราบคาร์บอนมันครบเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ในรอบ10 ถึง 30 ปีไม่เห็นมีใครมานำเสนอแบบนี้เลยไม่เห็นมาสอนอย่างนี้เลยสอนแต่ตึงคมตึงคมบางคนก็ให้ดูตำหนิอย่างเดียวเนี่ยบ้าไปแล้วพระหล่อโบราณเป็นน้ำมันจะดูตำหนิได้ไงสอนแทนที่จะสอนให้นั่นดีสอนให้คนได้ความรู้กับสอนให้คนโง่ สอนให้คนโง่สอนแบบไม่เหมือนกับไม่ได้มีเขาเรียกสอนไม่ให้เป็นน่ะแล้วยิ่งองค์นี้ดูนะฮะเนี่ยพิมพ์ A เลยนะฮะเนี่ยเล่นกันเนี่ยเล่นหากันเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีทองคำผสมด้วยที่ผมพูดเสมอเลยว่าเนื้อพระเนี่ย จะเป็นเหลืองอมเขียวได้เนี่ยต้องมีทองคำเป็นองค์ประกอบผมพูดเสมอเลยทองคำเงินทองแดงเห็นไหมฮะตามหลักโลหะวิทยาเห็นไหมเนี่ยแล้วเห็นไหม พระผมเนี่ยกับพระที่ไลฟ์กันอยู่ทุกวันเนี่ยเห็นไหมครับ100 กว่าปีเห็นไหมมันต้องเป็นสนิมเห็นไหมเป็นสนิมคราบไขมันต้องมีออกมาทางกายภาพเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมีกันไหมเคยมานำเสนอไหมเนี่ยเห็นไหมหน้าอกเนี่ย เป็นขุยนั่นคือทอง มีเนื้อทองผสมด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ยิ่งขาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยความบอบช้ำเห็นไหมฮะเนี่ยเป็นเส้นเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมฮะ1 2 3อ่ะ เห็นไหมเนี่ยแล้วสนิมเห็นไหมสนิมแท้ๆเขาเห็นไหมเห็นสนิมแท้ๆไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยความซับซ้อนโลหะเห็นไหมฮะ ผมกลัวพูดแล้วมันจะสั่นไม่ใช่หรอกเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับความซับซ้อนโลหะจะเป็นอย่างนี้ทั้งองค์นะครับเป็นอย่างนี้ทั้งองค์เห็นไหมแล้วสนิมเขามีมิติเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับไม่ใช่สนิมแบบพระทำกันมาใหม่ๆจะไม่มีมิติฮะจะชั้นเดียวเลยแล้วพระเห็นไหมทั้งหมดทั้งองค์อ่ะเห็นไหม จะมีความบอบช้ำยุบย่นย่อแล้วมีความแห้งนึกออกไหม เห็นไหมฮะจะมีความแห้งแล้วความบอบช้ำทางโลหะทางกายภาพต้องมีเห็นไหมฮะเนี่ย เป็นขุยเป็นผงแล้วแต่มากน้อยยังไงต้องมีเหมือนกันหมดทุกองค์ฮะแล้วเป็นทั้งองค์เห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นคราบไขก็จะมีทั้งองค์เห็นไหมเนี่ยมีทั้งองค์ พระปัจจุบันไม่มีเลยฮะโชว์แต่ตึงแต่คมอย่างเดียวตึงคมอย่างเดียวมันก็สอนผิดทางแล้วเห็นไหมสอนให้คนไม่เป็นสอนให้คนโง่นึกออกไหม ไม่รู้มันรู้จริงหรือไม่จริงก็ยังงงๆอยู่มันสอน นะ สอนกันมาตึงคมตึงคมดูตำหนิอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้พวกนี้สอนแบบไม่รู้จะพูดยังไงนะ เนี่ย สนิมแท้ๆเป็นอย่างนี้เห็นไหม สอนอย่างนี้ตึงคมตึงคมมันพระทำมาไงผมเชื่อว่าไม่งั้นคนปลอมพระอยู่ไม่ได้หรอกครับก็คนเขาไม่ได้ซื้อพวกคุณให้รู้ไว้นะเหมือนเดิมผมพูดเหมือนเดิมนะฮะก็เป็นเชิงหลอกล่อนะฮะ เพราะพระอย่างนั้นไม่ใช่พระแท้ฮะ ตึงคมเนี่ยกล้าพิสูจน์ได้เลยเก่งจริงเอาพระที่ไร้ๆกันนะ มาแช่น้ำส้มสายชูแข่งกันได้เลยฮะจะได้รู้ว่าพระแท้พระปลอมพระแท้ยังไงโครงสร้างยังมีฮะไอ้พระอย่างนั้นไม่มีโครงสร้างฮะเป็นพระทำผิวมาไม่มีโครงสร้างนะ ฮะไม่มีโครงสร้างนะครับ พระแท้ก็จะมีโครงสร้างความซับซ้อนโลหะยังไงก็ยังเหลืออยู่ครับถ้าโดนน้ำส้มสายชูไปแล้วนะยังไงก็ยังเหลืออยู่ฮะความซับซ้อนโลหะความบอบช้ำความแห้งด้านยังไงก็ยังมีฮะคืนกลับมาฮะก็ยังกลับนะฮะแต่ถ้าพระปลอมนะฮะพระปลอมพระฉีดไอ้พวกพระปลอมพระฉีดนะฮะแช่น้ำส้มสายชูไปแล้วนะไม่เหลือนะฮะ จะเห็นโลหะใหม่ทันทีนะฮะโลหะออกใหม่ลอกออกมานะพวกครีมต่างๆลอกหมดเลยนะฮะไอ้ที่ทำผิวไฟเนี่ยลอกหมดเลยฮะไม่ใช่มันไม่ใช่ใช้เวลาทำแบบนี้นะจะปลอมนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้การเวลาปลอมเห็นไหมเนี่ย ปลอมเป็นตามมุ้งอย่างเงี้ยนะคุณต้องใช้เวลาไปเห็นไหมเนี่ยแล้วคราบสนิมอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมสนิมหยกอย่างเงี้ยเขียวจนเป็นหยกอย่างเงี้ยเนี่ยคุณต้องนั่งใช้เวลาในการปลอมนะฮะเนี่ยเห็นไหมต้องใช้ แมชชีนนะนั่งไปจะปลอมได้เห็นไหมนะตรงจมูกเห็นไหม เป็นใยแมงมุมทั้งหมดเลยทั้งองค์ฮะเนี่ยเห็นไหม ทั้งองค์เห็นไหมฮะ เนี่ย แท้แท้ทั้งองค์นะฮะ เหมือนคนแก่มันจะแก่ทั้งหมดนะฮะมันไม่ใช่แก่บางส่วนนะฮะไม่ใช่หน้ายังตึงอยู่เลยไม่ใช่ฮะ เนี่ยทั้งหมดอ่ะอันไหนที่ร่อนๆออกมาเห็นหมดเห็นไหมเนี่ยรอยตามมุ้งเห็นไหมตรงหัวเห็นไหมฮะ ผมจะจับ กลัวจับมือเดียวเดี๋ยวสั่นนะไม่ใช่หรอกก็เลยต้องจับสองมือประคองไว้ด้วยเข้าใจไหมฮะแล้วพูดด้วยไง มันจะสั่นเห็นไหมเนี่ยคราบคาร์บอนเต็มไปหมดเห็นไหมครับเนี่ยแต่มันสวยสวยคลาสสิกมากเนี่ยพิมพ์ A เนี่ยพิมพ์ A ที่เล่นกันอยู่ทุกวันนี้เห็นไหมเนี่ยพระความเก่าเห็นไหมระหว่างที่เขาเล่นกันอยู่เนี่ยพิมพ์ A A เหมือนกันเนี่ยพวกคุณก็เล่น A เหมือนกันทำไมไม่เป็นเหมือนผมเลยล่ะฮะ หรือบางคนบอกแท้อยู่คนเดียวแท้คนเดียวก็ไม่เป็นไรดีกว่าเก๊สากลมั้งถูกไหมฮะแต่ผมเล่นหลักความเป็นจริงอ่ะพระคุณน่ะ100 กว่าปีมันจะไม่มีความเขาเรียกอะไร มันจะไม่มีความเสื่อมเลยเหรอ มันจะคมตลอดเวลาเหรอ ฮะ นะส่วนมากมัน100 กว่าปีมันต้องมีความเสื่อมสนิมที่บ้านผมยังเสื่อมเลยถูกไหมสังกะสีอ่ะสนิมก็เสื่อมสังกะสีก็เสื่อมรถไม่ต้องขับแล้วจอดไว้เฉยซื้อใหม่ๆเนี่ย ไม่ต้องถึง10 ปีฮะแค่5 ปี3 ปี5 ปีนี่ยางก็ไม่เหลือแล้วครับยางก็หลุดแล้วฮะเห็นไหมฮะมันต้องเดินสู่ความเสื่อม บ้าแล้วมันสอนยังไงสอนมันไม่เดินสู่ความเสื่อมนึกออกไหมตึงตึงคมคมบ้าไปแล้วมันสอนยังไงวะ ฮะสอนกันยังไง สนิมแข้งขวาอะไรนะตำหนิแข้งขวาตำหนิแข้งขวา บ้าไปแล้วอ่ะ ไออุปโลกความต่างไอ้พวกเนี้ยนะต้องบอกอุปโลกความต่าง ขายความต่าง นะ ผมต้องบอกว่าผมยอมแท้อยู่คนเดียวก็ได้ดีกว่าเก๊สากลไอ้พวกนี้นรกหมดฮะตายห่าตกนรกหมดเห็นไหมเนี่ย โลหะมันจะฟ้องทุกจุดนะฮะคุณดูได้เลยแล้วพระอย่างนี้คุณเห็นไหมล่ะกับไอ้พวกที่มาไล่ขายกันมีไหมอย่างเงี้ยฮะพระแบบนี้มีไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะเหมือนกันโลหะก็จะเหมือนกันเห็นไหมความยับย่นย่อจะเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยมาทางเดียวกันเห็นไหมเนี่ยโลหะจะใกล้เคียงกันคือยุคปลายไงเห็นไหมเนี่ยตำหนิเนี่ยเห็นไหมพิมพ์ยะวันเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยด้านหลังมีจุดที่เขาเล่นกันอ่ะ เนี่ยนี่ก็มีเห็นไหมครบหมดฮะเนี่ยองค์เนี้ยครบหมดฮะแล้วก็องค์เนี้ยผสมทองด้วยนะผมดูแล้วมีทองคำผสมด้วย อันนี้น้อยนะฮะแต่อันนี้ชัดเจนมีทองคำผสมชัดเจนนะฮะอันนี้ชัดเจนเลยนะฮะ คงอาจจะเทคนละเบ้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคนละครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะการผสมเทนะฮะอาจจะคนละครั้ง ก็ได้หมดนะฮะแต่พิมพ์ใกล้เคียงกันนะฮะ เห็นไหมใกล้เคียงกันด้านหลังเป็นไงองค์นี้ องค์นี้ไม่มีนะฮะ อ๋อมีนิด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 เห็นไหมนิดนิดแต่องค์นี้ชัดเจนเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเนี่ยคืออยากให้ดูลักษณะหน้าพระไว้ฮะจำไว้นะฮะหน้าพระมันต้องมีความยับย่นย่อมันต้องมีนะนึกออกไหมฮะพระเป็นร้อยกว่าปีฮะไม่ใช่ใสกิ๊บเลยฮะสวยอย่างเดียวเลยไม่มีอะไรเลยนึกออกไหมฮะไม่ใช่สวยอย่างเดียวฮะพระมันต้องมีนะครับอย่างไงจำไว้เลยต้องมี ความเก่าความแห้งด้านยังไงต้องมีนะฮะผมพูดเสมอเลยฮะนะฮะเนี่ย ถ้าพระใหม่เป็นพระที่อายุไม่ถึงฮะพระฉีดอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยพระฉีดอย่างเงี้ยโทษนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเทียบดูให้ฮะเนี่ยจะตึงอย่างเดียวเลยฮะเนี่ยจะตึงอย่างเดียว นึกออกไหมฮะตึงอย่างเดียว เนี่ยตึงอย่างเดียวเลย ตกไฟเลยโทษนะฮะเนี่ย ตึงอย่างเดียวเลยมาเทียบกันดูเนี่ยต่างกันลิบเลยเห็นไหมฮะเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวแคปให้ดูนิดนึงเทียบให้ดู24 นาทีแล้ว เนี่ยให้ดูเห็นไหมเนี่ยจะต่างกันลิบเลยผิวเห็นไหมฮะ เนี่ยผิวโลหะจะต่างกันเลยไหมเนี่ยเห็นไหมอีกองค์รอยยับย่นย่อครบหมดเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอีกองค์เห็นไหมเนี่ยรอยยับย่นย่อครบเลยเนี่ยรากผักชีอีกองค์ไม่มีเลยไหมเนี่ยตึงไปหมดเนี่ยพระอย่างนี้เขาเล่นกันอยู่เนี่ยฮะเห็นไหมฮะตึงคมสวยหมดนะ พระฉีดเห็นไหมฮะโอเคนะวันนี้ แค่นี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะฮะเห็นประโยชน์เห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากไปด้วยฮะจะได้สร้างบารมีร่วมกันนะฮะเอาหลวงปู่กลับวัดฮะพาหลวงปู่กลับวัดอย่าให้เขาปู้ยี่ปู้ยำฮะ ทุกวันนี้ก็แย่แล้วบอกมีอยู่แค่500องค์เนื้อเหลืองอมเขียวเท่านั้นที่เป็นทองคำตีปลอมหมดนะฮะก็ฝากไว้นะฮะถือว่า ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะฮะหลวงพ่อเงินมีเยอะนะฮะแต่ต้องอาศัยบารมีของพวกคุณด้วยรักษาทำทานและรักษาศีลแล้วภาวนาดีๆฮะเดี๋ยวหลวงปู่มาเองนะฮะมาโปรดเองนะคุณก็จะได้เก็บพระดีๆนะฮะ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ